ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ประวัติความเป็นมาของศาสนาพราหมณ์ฮินดู ศาสนาพราหมณ์ฮินดู เป็นศาสนาที่ยังคงดำรงอยู่ได้และเก่าแก่ที่สุดในโลก กล่าวกันว่าเป็นศาสนาที่เผยโดยเทพเจ้า จะกล่าวว่าเป็นลมหายใจของเทพเจ้าก็ว่าได้ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนื่องจากไม่มีศาสดาผู้ตั้งศาสนา จึงไม่สามารถระบุวันเวลาแน่นอนได้ว่าได้เริ่มขึ้นตั้งแต่เมื่อไร แต่อาจกล่าวถึงวิวัฒนาการได้สองช่วงคือ ช่วงแรกสมัยก่อนพุทธกาลเรียกศาสนาพราหมณ์ และช่วงสมัยพุทธกาลประมาณ500 ปีเรียกศาสนาฮินดู ศาสนาพราหมณ์ฮินดูเริ่มขึ้นจากลัทธิประจำเผ่า และพัฒนาขึ้นมาเป็นศาสนาประจำเผ่าอารยัน และกลายเป็นศาสนาระดับชาติในที่สุด กล่าวคือ เดิมเป็นลัทธิบูชาเทพเจ้าของเผ่าอารยัน ชนเผ่าอารยันที่อพยพลงมาจากตอนกลางของทวีปเอเชีย มายังลุ่มแม่น้ำสินธุ ได้รบชนะชาวพื้นเมืองอินเดียที่เรียกว่ามิลขะหรือทัตยุ ได้ขับไล่พวกมิลขะเจ้าของท้องถิ่นเดิมออกไป แล้วตั้งถิ่นฐานที่อยู่ครอบครองลุ่มแม่น้ำสินธุและคงคา ได้ผสมผสานความเชื่อของท้องถิ่นให้เข้ากับความเชื่อของตน ทำให้เกิดศาสนาพราหมณ์ขึ้น คัมภีร์ของศาสนาพราหมณ์ฮินดู ที่มาของคัมภีร์ พระเวทเป็นคำ หมายถึงความรู้อันมิได้ขีดเขียนไว้ เป็นของทิพย์ ออกมาจากพระพรหม ผู้ที่รับถ่ายทอดคำสอนแห่งพระเวท ได้แก่ พวกพราหมณ์ แหล่งที่มาของคัมภีร์พระเวทจึงมีสองชั้น คือ ศรุติและสมฤติ ศรุติ การได้ยินได้ฟัง ผู้ที่จะได้ยินเสียงทิพย์ คือพราหมณ์ ฤๅษีผู้ศักดิ์สิทธิ์ ยินฟังเสียงทิพย์หรือเสียงสวรรค์ เขียน เช่น พระเวททั้งสี่เล่ม สมฤติ เป็นคัมภีร์ที่แต่งเพิ่มเติมภายหลังเพื่ออธิบายความประกอบพระเวท อ้างว่าได้จดจำมาจากคำบอก ได้หรือถ่ายทอดต่อๆเล่ากันมาทางความทรงจำ เขียน เช่น คัมภีร์ธรรมศาสตร์ คัมภีร์ปุราณะ คัมภีร์พระเวทประกอบด้วย ฤคเวท ยชุรเวท สามเวท อาถรรพเวท ทั้งสี่เรียกว่าไตรเวทหรือไตรเพท 1. คัมภีร์ฤคเวท ฤคะแปลว่าคำฉันท์ เชื่อว่าเป็นหนังสือที่เก่าแก่ที่สุดของอินเดีย กล่าวถึงบทสวดสรรเสริญพระเป็นเจ้า 2. คัมภีร์ยชุรเวท เป็นคัมภีร์ใช้ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆของพราหมณ์ ลักษณะและความสำคัญของพิธีบูชาไฟและพิธีกรรมต่างๆ 3. คัมภีร์สามเวท สาม แปลว่าสวด โคลงบทสวดสำหรับพราหมณ์ใช้สวดทำพิธีสังเวยบูชาเทพเจ้า และการบูชาด้วยน้ำโสม 4. คัมภีร์อาถรรพเวท เขียนขึ้นมาในภายหลัง ประกอบด้วยบทสวดคาถาเกี่ยวกับไสยศาสตร์ เป็นพระเวทชนิดพิเศษ ไม่ได้ถูกจัดอยู่ในไตรเพท เพราะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการประกอบพิธีบูชายัญแต่อย่างใด คัมภีร์พระเวท แต่ละพระเวทประกอบด้วยลักษณะสี่ส่วน คือ 1. สังหิตา หรือมันตระ มนต์สำหรับสวดสรรเสริญพระเจ้า 2. พราหมณะ คำอธิบายในการทำพิธีกรรม ใช้เป็นคู่มือในการทำพิธีกรรม 3. อารัญญกะ หลักคำสอนนึกตรึงตรอง เป็นคู่มือสำหรับใช้ปฏิบัติธรรมในป่าหรืออยู่ในป่า 4. อุปนิษัท หลักปรัชญาอันเป็นแก่นสารในเรื่องต่างๆของศาสนาฮินดู เป็นร้อยแก้วว่าด้วยเรื่องปรมาตมัน อาตมัน โลกและมนุษย์ ระบบวรรณะของศาสนาพราหมณ์ฮินดู ระบบวรรณะทั้งสี่ ในการกำหนดวรรณะของคนในสังคมนั้น ไม่ได้กำหนดเฉพาะความเป็นวรรณะเท่านั้น ยังได้กำหนดบทบาทหน้าที่ ความรับผิดชอบที่ทำ อาชีพ การแต่งกาย ในด้านต่างๆ อีกด้วย ระบบวรรณะประกอบด้วยสี่วรรณะตามคัมภีร์พระเวทของศาสนาพราหมณ์ฮินดู ดังนี้ วรรณะพราหมณ์ มีหน้าที่ติดต่อกับเทพเจ้า สั่งสอนศาสนาและประกอบพิธีกรรมแก่ประชาชนทุกวรรณะ นอกจากนี้ยังมีหน้าที่ศึกษา จดจำ และสืบต่อคัมภีร์พระเวท และเป็นอุปโรหิตให้แก่กษัตริย์ พราหมณ์มักจะถือว่าตนเป็นวรรณะสูงสุดในสังคม เพราะเกิดจากพระโอษฐ์ของพระผู้เป็นเจ้าตามที่อ้างไว้ในคัมภีร์ วรรณะกษัตริย์ ได้แก่ นักรบ ทำหน้าที่ป้องกันชาติบ้านเมือง และทำศึกสงครามขยายเขตแดน ในคัมภีร์ฤคเวทกล่าวว่า วรรณะกษัตริย์เกิดจากพระพาหา แขน ของพระผู้เป็นเจ้า วรรณะแพศย์ เป็นวรรณะของคนส่วนใหญ่ในสังคม ได้แก่ ผู้ประกอบพาณิชยกรรม เกษตรกรรม และศิลปหัตถกรรมต่างๆ วรรณะแพศย์เกิดการพระโสณี สะโพก ของพระผู้เป็นเจ้า วรรณะศูทร เป็นวรรณะของพวกกรรมกร ผู้ทำงานรับจ้างที่ต้องใช้แรงงานแบกหาม หรือให้บริการแก่วรรณะอื่นๆ วรรณะศูทรถือเป็นวรรณะต่ำสุด เพราะเกิดจากพระบาท เท้า ของพระผู้เป็นเจ้า นอกจากนี้ยังมีพวกนอกวรรณะซึ่งเกิดจากการแต่งงานข้ามวรรณะเรียกว่า จัณฑาล แปลว่ามืดมน ไร้อนาคต พวกนี้เป็นที่รังเกียจของทุกวรรณะ เทพเจ้าของศาสนาพราหมณ์ฮินดู พระพรหม พระพรหม พระผู้สร้าง มีสี่พระพักตร์ เป็นหนึ่งในมหาเทพของฮินดู และเป็นหนึ่งในตรีมูรติ พญาหงส์เป็นพาหนะของพระพรหม พระวิษณุหรือพระนารายณ์ พระวิษณุหรือพระนารายณ์ เทพผู้รักษาและคุ้มครองโลกให้เป็นสุข สัญลักษณ์แห่งการรักษาความดีและต่อสู้อธรรม เทพแห่งจักรวาล รักษาโรค อวตารปราบอธรรม พระนารายณ์อวตาร พระศิวะหรือพระอิศวร พระอิศวรหรือพระศิวะ เทพผู้สร้างและทำลาย ปางนาฏราช เทพแห่งการร่ายรำ มีชื่ออื่นๆ เรียกอีกหลายชื่อ ศิวลึงค์เป็นเครื่องหมายของพลังแห่งการสร้างสรรค์ ผู้ที่นับถือพระศิวะมักจะบูชาศิวลึงค์ด้วย การบูชาพระศิวะจะกระทำได้โดยการบูชาต่อศิวลึงค์อันเป็นสัญลักษณ์แทนตัวพระศิวะ นิกายของศาสนาพราหมณ์ฮินดู นิกายสำคัญของศาสนาพราหมณ์ฮินดู นิกายไวษณพ พระวิษณุ พระนารายณ์เป็นใหญ่เป็นเทพสูงสุด นิกายไศวะ พระศิวะ พระอิศวรเป็นใหญ่และเป็นเทพสูงสุด นิกายศักติ นับถือพระเทวีหรือพระชายาของมหาเทพ นิกายคณพทยะ นับถือพระพิฆเนศเป็นเทพเจ้าสูงสุด นิกายสัมมารทะ นับถือทุกเทพเจ้าทุกพระองค์ในศาสนา ตัวอย่างการบูชาพระแม่กาลี เทพเทวี ซึ่งในบางแห่งจะมีการฆ่าสัตว์บูชาด้วยเลือดที่มีสีแดง ตัวอย่างการบูชาศิวลึงค์ เป็นพิธีกรรมหนึ่งของการบูชาพระศิวะของนิกายไศวะ